โอเค ก่อนอื่นนะเราจะมาอันนี้ทั้งหมด 7 จุด 7 point check first นะ one point here second point here three point here four point here five point here six point here and seven จุดตรงนี้นะจุดนี้เป็นจุดอินถังเนี่ยจุดที่อยู่เนี่ยจุดตรงนี้เราพูดกันไปแล้วนะศูนย์รวม แห่งอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรดีใจเสียใจเลยมันจะมาอยู่ที่ตรงนี้หมดเลยจุดตรงนี้นะบางทีจะมีอนุตตรธรรมหรือว่าเนี่ยเวลาเราไปเปิดตาที่สามมันก็จะเปิดเนตรรับธรรมอะไรเนี่ยนะจะกดจุดตรงนี้นะเหมือนกันเปิดจักระตัวตาที่สาม and จุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันเราเห็นไหม เนี่ยเส้นประสาทตรงนี้เห็นไหม เป็นไหนภาพระบบเส้นประสาทอยู่ตรงไหน ตรงเนี้ยมันจะมีเส้นประสาทเยอะมากเลยนะไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ This I think this อันนี้ก็ภาพอันนี้คนละภาพ เดี๋ยวภาพเดียวกันแต่ภาพนั้นจะจืดๆละ ใช่ เห็นไหมมันจะมีภาพอะไรนะ ระบบประสาทที่หูเนี่ยสังเกตเวลาไม่พอนะเวลาเยอะเนี่ยจะเรียนสอนเรื่องหูพวกเราก็ได้นะเรื่องหูเนี่ยแค่หูนี่สอนประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนะหูเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยจุดเนี้ย ที่นี่นะแล้วจุดที่1 2 3ใช่ไหมจุดที่4เนี่ยอยู่ที่ท้ายทอยเนี่ยท้ายทอยก็ประมาณ 4 ข้อที่1เห็นไหม ประมาณข้อที่1มันก็เป็นศูนย์รวมเส้นประสาทที่แบบจากสมองลงมาช่วงแขนนะแล้วจุด หัวไหล่เห็นไหมเราจับตรงนี้เห็นไหมตรงหัวไหล่ตรงนี้เห็นไหมตรงหัวไหล่ตรงนี้7 จุดเราจะเช็คดูก่อนนะ เส้นระบบประสาทโอเค now are you ready
Yeah.
now ตอนนี้ปกติตอนที่เราเช็คกำลังเนี่ยเราจะยืนตรงนี้ใช่ไหมเราจะตามตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เราไม่เรายืนมาด้านข้างนี้ อันนี้ put here your finger โอเค แล้วมือเราอีกข้างเนี่ยเราก็จะจับตรงประมาณตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็แตะตรงนี้ย่อเข่าเล็กน้อยนะแล้วก็เราดึงลงมานะดึงลงมาเกาะ you fighting yes
Fighting.
yeah โอเคจริง energy เขายังถือว่าใช้ได้นะ fight again โอ้ better แล้วจะมาทำมาจับตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับคือว่า connection คือว่าเราจะเช็คว่าร่างกายเขาจะอะไรนะ infinity แล้วมัน flow ไหมตรงไหนมันมีปัญหาไหมอะไรตรงนั้นนะเช็คเอาโอเค โอเค here put here the finger yeah put here yeah 1 2 3 5 oh yeah not power okay another เนี่ย one two three yeah ไม่มีพลังโอเคเฮีย
Check the energy of your
check energy โอเค one two three โอ้ไม่มีแรง another one two three yeah ไม่มีแรงโอเค shoulder yeah you can touch all อันนี้มาโอเค one two three yeah โอเค another one two three โอ้เสียไม่มีแรงnow put เนี่ยโอเคนี่แหละเราก็จะมาเลยนะบีบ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 นวดนวดก่อน บีบบีบนวดนวดก่อน เขย่าเขย่าหน่อยก็ได้ บีบบีบนวดยกขึ้นยกลงแบบที่เนี่ยนะบางทีมันคล้ายๆที่เราเรียนไปเมื่อวานเรื่องข้อมือข้อศอกนะหมุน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  โอเคแล้วเราดึงนิ้วก็เหมือนกัน เราก็จับนิ้วเลยดึงเลย โอ้โหแข็งมากเลย ดึงนิ้วเนี่ยห้ามดึงเข้าไปหาตัวเรานะป๊บนะหาตัวเราเดี๋ยวเราอะไรนะ
Yeah.
รับพลังเต็มๆเราก็ต้องหลบปัดตูดให้หน่อยนะ เข้าไปข้างนอก อันนี้คือว่าการปรับลมปราณเลื่อนตัวไม่คือว่าให้เลื่อนตัวไม่เลื่อนไม่ตัวไม่นะให้มัน energy มัน flow กันนะเรื่องที่โอเค put here put here เช่น แล้วอันนี้นิ้วก้อยนิ้วก้อยเอาไว้จุดที่สองอ่ะ relax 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 ไว้จุดที่สองใต้สะดือนะใต้สะดือหัวเหนือหัวเน่าเหนือหัวเน่าเหนือหัวเน่านี่ไว้ตรงไหนตรงนี้ กระดูกตรงเชิงกรานนี่เป็นไหนแอบดูหน่อยอุ๊ยเหนียวนะ ตรงนี้put this point ใต้เนี่ยนะเนื้อเขาเรียกหัวเน่าใช่ไหมใช่หรือเปล่าเหนือหัวเน่าเนี่ยตรงประมาณใต้สะดือตันเถียนจุดที่ตันเถียนอันนี้ก้อยประมาณนี้โอเคแล้วเราก็มาเขย่าตรงเท้านี่ ยก แล้วก็มาจับอันนี้ดึงนี้อายะเกะ เราจะหมุนนิดหน่อย อันนี้แหละนี่แหละ โอเคเรามาดูอันนี้นิ้วโป้เนี่ยจะเป็นกระดูกช่วง C1 ถึง C7 this C1 C7 โอ้นี่มีปัญหาช่วงคอ โอ้ไม่ดังเลย โอ้ไม่เป็นไรไม่ดังใช่ไหม ถ้าไม่ดังเนี่ยแสดงคอเขามีปัญหานะC1 C7 7 1 1 and C1 C7 อันนี้ T1 T7 อันนี้ T1 ถึง T7 นี่โอเคไม่มีปัญหาอันนี้ T8 T12 อยู่ดังไหมอันนี้ L1 L5 อันนี้ coccyx ดังหมดเห็นไหมสี่นิ้วนี่ดังนิ้วนี่ไม่ดัง แสดงคอเขาติด ตรงคอเขามีปัญหา you have a different pain เห็นไหม โอเคเขย่านี่ต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะจัดการตรงนั้น โอเคนี่แหละ
โล
นะ
ชี
หมุนหน่อย บางทีแต่มาชอบนะตอนหลังเนี่ยบางทีชอบเวลาเพลียๆเหนื่อยๆเนี่ยมาชอบ โอ้ โอ้คอมีปัญหาจริงๆโอเค โอเค โอเค โอเคอันนี้เท่าไหร่นะ
C1
นี่
T1
T1 T7
T8 T12
นี่
L1 L5
อันนี้
Coccyx
coccyx โอเคใช้ได้ อันนี้แสดงว่าข้อนิ้วไหนไม่ดังเนี่ยนิ้วนั่นจะมีข้อกันนั้นปัญหานี่แล้วก็มาจับบีบนี่ก่อน โอเคเหมือนกันเอาอันนี้ไปให้คุณหมอ โอเคดังหมดแล้วโอเค second บางทีถ้าตอนมาทำอาตมาไม่ได้มาเช็คมาอะไรบางทีมันก็มีเวลานะเราเอาหลายวิชามารวมกันอย่างที่มาเลเซียเขาทำแค่นี้เขาเก็บละ40-80 ริงกิตประมาณ 700-800 นั่นเนี่ย ประมาณ 400-800 เนี่ยประมาณนั้น อย่างที่มาเลเซียโอเค now we are want to test นะ one two three better and ฮะดูสิ one two three ฮะ have power better another โอเค one two three โอเค good นะ here one two three better little bit one two three and here shoulder here one two three โอเคอีกวัน one two three แบบว่ารู้สึกมีแรงขึ้นไหม Have little bit power อ่ะโอเค now you put here the neck นะจ๊ะบางครั้งนะเราจะเอาไว้ที่นี่เราปัญหาไหล่ไม่มีแรงอย่างกับใครไหล่ไม่สบายนะจะไว้ที่ไหล่นี่ก็ได้หรือว่าอะไรนะคอไม่คอเคล็ดคอไม่เอาไว้ที่คอก็ได้หรือว่าเอาไว้ที่ไหนก็ได้จุดเนี่ยเราจับไปหมดเลยนะหรือว่าตรงไหล่ตรงนี้ก็ได้ไหล่เคล็ดหรือว่าตรงนี้ก็ได้ได้เหมือนกันตรงไหนเจ็บตรงเราไว้ตรงนั้นก็ได้นะ มาบีบบีบทีหนึ่ง โอเค relax ครั้งที่สองนี่มันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะดังละนะมันจะไปโฟกัสเป็นจุดๆไป เมื่อกี้ดังจุดนี้ โอเค now change another แล้วก็อันนี้เอาไว้ข้างหลังเนี่ย put the back เยอะโอเคตอนนี้เราจะมาเคลียร์จุดนี้ละนะจุดที่อะไรนะ ข้ออะไร C1 C C
C7
C1 C7 ที่มันไม่ดังเมื่อกี้ โอเค โหนั่นดังไม่ดัง ก็ยังไม่ดังอีกเหรอ คอมีปัญหาเยอะนั่น โอ้โห โอ้โห โอ้นี่คอเขาติดเยอะเหมือนกัน โอเคไม่ดังสักคอแล้ว โอเคท่าน ปกติมันจะดังปั๊บนะแต่อันนี้คอแต่ว่าติดเยอะเลยเนี่ย สงสัยต้องจับคอด้วยเดี๋ยว ดังแล้วแฮปปี้ป๊อปเนี่ยมันดังแล้วนะ ภาษาอังกฤษเลยมาเนี่ย
ใช้คำ ว่า
ฟังไม่รู้เรื่องนะแต่ฟังรู้เรื่องทุกข้อเลย เนี่ยอันนี้จะเป็นช่วงเอวทำไมระหว่าง C1 กับ L5 เนี่ยมันสัมพันธ์กันและ C2 กับ L4 C3 กับ L3 C5 C5 C4 กับ L2 มันจะลดลงลดลงมันจะสัมพันธ์กัน อันนี้ก็เหมือนกันนี้เราก็มาเคลียร์ตรงอันนี้โอเคตรงมือนี่คิดมี โอเค now again น้องขึ้นไปหน่อยขยับขึ้นไปหน่อย up a little bit โอเค now you are put again โอเค 1 2 3 5 have power นะ check here 1 2 3 more good another 1 2 3 good here yeah, 1 2 3 another 1 2 3 and shoulder 1 2 3 good and shoulder 1 2 3 Now you stand yeah, maybe no sideways and stand up.
Sideways.
No, yeah, you sideways first and
Okay.
yeah and yeah and stand up, stand up,
Stand up.
yeah, and now you stand up, stand up. ลองขยับเนื้อขยับตัวสิ ถามที่เป็นไงบ้างเนี่ย
You feel
ฮะ รู้สึก
Little bit loose.
lighter?
Yeah, a little bit lighter.
ฮะ
Yeah.
เบาๆรู้สึกโล่งๆไหมบอกว่า
You feel lighter?
Mm. Yeah, a little bit.
Loose?
รู้สึก นะ
I think so.
แบบรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นรู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋าขึ้นมีแบบมีพลังขึ้นไหมแบบมี energy ขึ้นไหมบอกว่า
Do you have are you more have you feel more powerful, more alive?
A little bit.
Little bit. Okay, now you lie down again.
บางทีเนี่ยถ้าคนแก่คนเฒ่าเนี่ยเราดึงบูโดก่อนเสร็จแล้วมาจัดกระดูกหรือว่าอะไรนะหรือว่าไม่งั้นเราก็อะไรนะ อะไรนะ จัดกระดูกก่อนแล้วก็มาดึงบูโดก็ได้ถ้าจัดกระดูกก่อนมาดึงบูโดมันก็จะง่ายถ้าดึงบูโดก่อนแล้วจัดกระดูกพวกนี้มันก็จะง่ายมากๆเลยนะเราดูเวลาเราจัดมันเราไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยไหมแค่นี้ดูนะ
Yeah.
เอาไปเลยไหม ไม่ต้องอะไรมากไหม เห็นไหมเรียบร้อยละหมอนไปไหนละขอดูหมอนหน่อย หมอนขาวๆอ่ะเดี๋ยวหมอนขาวๆอ่ะ แล้วก็จะเหลือมันก็จะเบาจะโล่งขึ้น เป็นไร เห็นไหม
Mm.
หายใจลึกๆ Side this way,
Take a deep breath. Take a deep breath.
side this way. โอเค yeah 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 โอเคข้าง this way.
Another side.
โอเคดังโอเคลองขยับขึ้นมาอีกลุกขึ้น stand up
Stand up.
ยกมือขึ้นอย่างนี้ ฮะหนาวแต่เป็นดีขึ้นไปขึ้น
Oh,
เดิมไหม
Feel better?
lighter.
ฮะ
Better.
Oh.
yeah finish บางทีเนี่ยทำแค่นี้พอละ คนไข้มาเราไม่ต้องไป อะไรบางทีทำนี่มันก็จัดเติมพลังให้ชาร์จแบตให้เลยโอเค now we are 2 2 2 2 yeah.
Sometimes we just do this Budo and yeah, do the chiropractic style, the face up style like he did to you.
Oh.
That's kind of enough.
Adam, you want to sleep?
No.
Not no. You want to look?
No, I want to do.
And you want to do?
Yeah.
Yeah.